สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ ทู บี Gamer ครับ ยิงแม่งเลยนี่ลากกูอยู่ได้ <laughs> เออ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับ กับการ cast เกม AVP นะครับ ตอนนี้ผมได้ค้นพบความจริงบางอย่างครับ คือว่า เอ่อ ปืนเราแม่งหายหมดเลยครับ <laughs> มี อี เอ็ม เก้า เนี่ย V วี พี เจ็ดแปด Pistol นะครับ โอเคครับ เดินกันต่อไปครับ หน้ามืดตามัวทีเดียว ด่านนี้เนี่ย บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเออยากสมควร เพราะว่าจำนวน Necromorph ที่มากกว่าด่านแรกพอสมควรเลยนะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะมีหนึ่งตัวนะ ถ้าจำไม่ผิด เอ้ย ไม่ใช่สิ ถ้ามีเราต้องรู้แล้ว ด้านในเราก็จะได้สิ่งที่เรียกว่า shotgun มาใช้นะครับ ปิดไฟก่อน เอาแม่งรู้ตัวเลยไอ้สัตว์ มันไปแล้วครับ โอ้โห กินซะเรียบเลยนะ นั่นหรือเปล่าปืนลูกซองของเรา แต่ว่าปืนลูกซองกระสุนก็มีให้น้อย หรือว่าผมหาเก็บไม่เจอก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นั่นไง ยิงเลย ยิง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  ถอยก่อนถอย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 อยู่ไหนวะ อยู่มุมนี้ แม่งมาไอ้สัส เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อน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  มึงก็อยู่นิ่งๆได้ปะวะไอ้สัสนี่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มึงโดนเออนั่นแหละนิ่งๆเอองั้นแหละแม่งมนมึนอยู่นั่นแหละ ยิงขามันขากันไม่ต้องกลัวอะไรแล้วเอ้ย เอาเหรอ เอ้ยเอาอยู่ครับเอาอยู่ มีแต่ปืนพกกูก็เอาอยู่ ปืนพกบอกตรงๆนะ มันจะมีถ้ายิงสามนัดจะดีเลย์ อย่างนี้ก็ดีเลย์ มันดีเลยอะมันยังไงอะ ใช้ยากอะ ตรงไหนวะ ตรงหน้าครับ ยิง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  ยิงเข้าไปยิงอัดเข้าไป เรียบร้อยครับ ยิงหัวแตก โอเคมีคน request ผมเล่น Darksider บอกไปยังวะ ก็ดีใจพอสมควรครับมีคน request เกมให้เล่นด้วยนะครับ ก็ก็ โอเคเดี๋ยวผมจะลองหามาเล่นดูแต่ว่าไอ้ Darksider เนี่ยนะ ผมลองไปเช็คสเปคคอมตัวเองใน Can You Run It แล้วนะครับ กับ Darksider สอง นะครับผม Darksider สอง นะครับ สิ่งที่ผมไม่พอคือ ซี พี ยู ครับ ถ้าแบบยังไงอะ ถ้าอังไงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอพูดเรื่อง Darksiders ก่อน คือ ซี พี ยู ผมอะคือเล่นแบบ พอดีคือเล่นได้แบบปรับ low อะไรพวกนี้คือ ซี พี ยู ผมไม่พอ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ มันปรับ low เล่นได้ก็ผมมีวิธี ทำให้มัน
That's near Major Van Zant's last known location.
เล่นไม่ lag มากเท่าไหร่ ใช้ Game Booster ใช้วิธีอะไร
We lost contact.
ที่หาตามเน็ตอะไรพวกนี้นะครับโอ้โหเฮียโคตร
I have to reestablish contact with the Major.
lag เลยตรงนี้ ปิดไฟดีกว่า
Get to the top of the outbuilding. You realign the dish,
ไอ้ตรงนี้ นะครับยาก
and I'll be able to log in to the core network.
บัดซบไอ้เฮียลูกซองกูอยู่ไหนวะเฮ้ย
That should help me reach Van Zant and any other survivors.
ต้องเข้ามาในนี้ก่อนเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ลืมไปลืมไป แต่ถ้าให้เล่นระดับพอดีกับเกมคือปรับ high อะไรได้กับไอ้ Darksiders สอง ก็คือผมการ์ดจอไม่พอครับ แรมก็ไม่พอด้วย หรือเปล่าไม่แน่ใจผมจำไม่ค่อยได้
I'm losing your signal.
ซี พี ยู นี่ผมไม่สนเลยคือเล่นได้อยู่แล้วถ้าเป็น
Watch your back
ซี พี ยู เนี่ย
Find a power node to get that elevator working.
โอ้โอ้โอ้อะไร Face Hugger ไอ้ย่ามัน What โอ้โอ้ใคร มันออกมาแล้ว ไอ้ตัวเนี้ยตัวร้ายเลยเนี่ย ยิงเลยครับ มีอีกเปล่าวะ มันตัวร้ายยังไงอะครับ ตัวร้ายเนื่องจากมันเป็นศัตรูที่ค่อนข้างตัวเล็กครับ ยิงยากครับ เราต้องไปหาไอ้ที่กล่องเวนนะอ๋ออยู่นี่ โอเค แล้วฟาคายสอง โอ้ย
Power's back.
เหรอ
No telemetry up there.
อยู่ไหนวะ
Head out to the roof.
ดูจากเงา ทีวีนี่มันตัวเล็ก มองไม่เห็นอีกมึงเอ้ยช่างแม่งไป <laughs> อย่าสนใจอะไรเลย ออกไปกันดีกว่า ออกทางไหนเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ อ๋อ ลิฟต์ไงครับ โอ้ นี่ไงลูกซองครับ เฮีย มีอยู่สี่นัดครับ กดเลขหนึ่งเลยครับ ไม่ใช้ครับ เราเก็บไว้ใช้ตรงที่สำคัญจริงๆมากกว่า ที่ที่สำคัญของผมนะคือไอ้ทางที่เรามาเมื่อกี้ไอ้มันจะมีทางเดินอีกทางใช่ไหมไอ้ตรงนั้นผมต้องใช้ครับ ใช้เยอะด้วยครับ เราจะมาที่ security control ครับ เอ้ยเป็นตรงนี้จะมี face hugger อยู่สองสามตัวนั่นไงยิงมาจากระยะเนี้ยโอเคเรียบร้อยไปหนึ่งไม่มีการเคลื่อนไหวผมว่าปลอดภัยแล้วละมั้ง โอเคแต่ว่าทางไหนวะทางนี้ สำรวจทั่วๆผมอยากได้กระสุนเพิ่มมากเลยเนี่ยโอเค frame rate ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมมันยังไงเอ้ย โอ้เงาตัวเองผมตอนนี้นะครับผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยจะสบายนะครับเนื่องจาก สมรรถภาพในการ cast ผมว่าเสียงผมเหี้ยๆไงไม่รู้
Point the dish at the colony.
โอเคเราจะมาตรง นี้
I should be able to tap into something.
โอเค ตีดตีดตีด โอเคครับ นี่ก็คือจุดที่
Bringing systems online.
Predator กระโดดขึ้นมาแต่เราขึ้นลิฟต์มานะครับ
Doors, locks, lights, cams, power levels nominal.
ก็เราเป็น คนนี่ครับโอ้ทางนี้โอ้ ไม่ใช่
Someone shut this place down in a hurry.
เฮ้
Fried half the circuits.
ย
I've got pretty much zip inside.
โอ เคทางไหน ลงครับลงลง ลงลง
If you head back down through the outbuilding,
ผมภาวนาอย่าให้เจอ ซีโนมอร์ฟหรือ
there's a service bridge that leads into the refinery.
ตัวเองอะไรเลยเนี่ย กลับที่เดิมใช่ไหม frame rate เหลือสิบเก้าครับเหลือเก้าแล้วครับโอ้โหยี่สิบสามโอเคกำลังดี มีอะไรขยับช่างมันรีบไปเถอะ โอ้ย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  โอ้ยเห็นแขน มูดีนะเข้าลิฟต์ทัน เฮ้ยไม่ดีเว้ย บรรจุกระสุนครับ เป็นเลขหนึ่งครับ รีบออกครับ
No sign of Van Zandt yet.
ออกแล้วกด ออก
I'll keep scanning.
ปืนนี่เลยครับ เตรียมสู้ครับ ศัตรูที่มีเยอะเฮียนะครับบอกตรงๆว่าเยอะเฮียเฮียครับ คอยดูกันเยอะขนาดไหนมาดู โอ๊ย นั่นไงมันมาแล้วไอสัตว์ ยิงเลย มาแล้วสองตัว เดี๋ยวนี้นี่ถอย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 แล้วจะยิงแบบเผาขนครับเออ เออ เอองี้แหละ รอมันลุกแล้วยิงเนี่ย เออ เอ้ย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 จัดจอ สามนัดสุดท้ายครับ เฮ้ยมันยังไม่โผล่มาเลยเว้ย โอ้นี่ยิงผิดชุดไอเวได้ลืม ชุดที่แท้จริงคือนี่ นั่นแหละ ที่ผมหมายถึง สะเทือนมันไหม โอเคเราจะจัดมันเต็มอัตราเลย เข้ามาเลย อย่านะเว้ยเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้ามาเลยเข้ามาเลยมึงมึงมึงเข้ามาเลยสี่ตัวสุดท้ายมึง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  เข้ามาเลยหนีแล้วโว้ย หิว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 ดิเอ้ยเชียเชียเชียแล้วเชียแล้วอะไรอยู่ข้างหน้าอ๋อ เฮียอะไรนักหนามึงอะ อ้ากระสุนหมดอีก ควยอะไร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 มึงตายดิเฮ้ย ห้องสิเนอะ เออมาดิมาดิมาดิมึงมึงแน่มึงมา เออช่วยด้วย แม่งมาเพิ่มอีกโอ้ เอาละค่าตรงไหนดี ยิงแม่งยิงยิงยิงเนี่ย แลกอีกมึงยิงครับ คุณแน่คุณยิง ยิง ยิง แน่จริงมึงอย่าหมอบ เพราะหมอบแล้วกูยิงไม่โดน ไอ้เหี้ยหนีดีกว่า หนี แม่งก็ยังตาย เก็บได้หนึ่ง เหลืออีกหนึ่งโอ้ยเอ้ย มาไอ้สัตว์ มึงก็แค่เศษเดนมนุษย์แล้ววะ มึงมนุษย์ที่ไหนวะเศษเดนซีโนมอฟ บวกมันเลยครับ มึงอย่าพึ่งลูกสี จะมาจะมัวจะครัวอะไรก็มาไอ้เหี้ยกระสุนหมด โอ้ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนไอ้เหี้ยอย่าพึ่งเร็วดิ ช้าๆก็ได้กูไม่รีบ ตายดิ สามสุดท้ายขอแค่นี้พอแมงเอ้ย จบสักทีโอเคครับ โอเคครับแล้วก็จุดนี้นะครับผมบอกตรงๆคือตอนเล่นครั้งแรกผมตายได้หลายรอบมากครับ พัฒนาขึ้นกว่าเดิมเยอะครับ
Look for elevator controls. I've got zero access, so you'll have to bypass it on
กระสุน ปืนกับเฮียอะไรอีก มากมายเย้ปืนกลครับโอเคโอ้ ห้าห้าสิบห้านัดครับ นี่คือ มันเหมือนคิสเปอร์วีอะคือกดทีเดียวหายหมดเลย โอ้ช่างมันเถอะอย่างน้อยก็มีให้ใช้ว่าเฮียอย่าบ่น เฮ้ย ไม่ดีอะ ในท่อชัวร์เลย อ๋อโอ โอเคเอาอยู่ ลูกซอง โอเคครับเราจะเอ่อ reload ลูกซองกันก่อนโอ้สิบหกนัดครับโอ้โคตรสรรหามาให้เลยโอ้เย่ จุดนี้ก็ต้อง defense นะครับผมต้องขอ บอกไว้ก่อน
Okay, rookie. Welcome to Hacking one oh one.
เพราะว่าผมทำ walk through นะครับ
Start the bypass, wait for it to complete, then remove the hack device to finalize the override.
ตีตีตีจะ ต้องทำการแฮกนะครับ โอเคจ่อเข้าไปครับ รอ แฮกเสร็จครับ
Oh, shit!
โอ้ชิตครับ มาแล้วหนึ่งตัว บูม แม่งเอ้ยเร็วชิบหายเลย เอาละอยู่ไหนกันเอ่ย เอาระเบิดระเบิด แม่งก็ตายสิวะ ยี่สิบนัดครับ หมดแล้ว เหลือกระสุน ระเบิดอีกนัดหนึ่งเวรกรรมครับ เดี๋ยวสิโว้ย นี่นี่นี่โอ้ นี่ไงกระสุนปืนกับอีกอีกอื่นอีกมากมาย เก็บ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 ปลด achievement กันเลย มึงลงมาฮะ อะไรแล้ว มาดิเฮ้ย ลูกซองนะอาวุธที่เจ๋งที่สุด มาเลย <laughs> กระ โอเคครับ flare หน่อย โอเค hack สิ เร็ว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  อืม อืม เห็นเห็นเห็น กูเห็น
Your H U D says your hack tool is done.
โอ เคจะสวยจะ hack เสร็จแล้ว ยังวะ โอเค hack เสร็จแล้ว ดึงออกมาครับ ปิดไป รู้สึกว่าประตูนี้จะเปิดแล้วเราก็เข้าไปในลิฟต์ครับ เคลียร์ mission สามได้ยังเอ่ย เข้าไปใน refinery ครับ วันนี้เป็นขณะนี้เป็นเวลาครับ เที่ยงครับ ในเกมนะ น่าจะเป็นเวลาเที่ยง มันมันบอกว่า สิบสองจุดสี่ศูนย์ มันยังไม่มืดเลย ผมเลยคิดว่าเที่ยง
The refinery control room is near the top of the elevator shaft.
กระสุนที่ค่อนข้างจำกัดเหี้ยๆนะครับ ไม่จำกัดแล้วขอถอนคำ พูด
Scout around and get it back online.
โอ้โห เย่เย่เย่
There should be a power router in the control room.
เดินหาทั่วๆนะครับ เราจะได้มีกระสุนใช้กันอย่างฟุ่มเฟือย <laughs> นะครับ แล้วอาจจะมีอะไรให้เก็บอีกเยอะแยะนะฮะ โอเค ไม่มีแล้ว
Move it, rookie.
โอ้อะไรเนี่ย
Find the router and hook me up with the refinery.
Refinery เรามาเพื่อ เปิดแผงควบคุมอะไรสักอย่างมั้ง
Pinging the network. Packet chatter good. Initializing.
อือฮึ
Hey, hey!
Hey hey I see you
Online and vitals A O.
อยู่ที่ไหนอ่ะ เฮ้ย อยู่ที่ทางเดินนี้หรือ
I picked up a data file from the network here.
เปล่า อ่าเอ็งอยู่ไหน เอ็งอยู่ไหน
Looks like the administration android found something.
I see you.